ครับ
เออไอ้เครื่อง
เทสายนี่ออกเลยไปหมดสำนานเลยเห็นยังบ่ได้ เห็นบ่ครั้งแรกด้วยออกไปเลยออกไปเลยออกไปที่ไหนออกออกออก ออก ให้ดอก ออกไปไกล
กำลังคุยอยู่ว่าถ้าไม่ต่อยมวยจะทำอะไรได้อาชีพใหม่อีกแล้ว
ๆเอาไปไหนไปไหน ไหนแล้วอันตักล่ะ
โอ้เป็นงูนี่ตอดตาละวันนี้
ถ่ายติม ถ่ายวิดีโอดิ
จะก้อนครับนี่
ครับ
หาก้อน
เอาก้อนแน่นๆเลย
อันนี้ไม่แน่น
ไม่ตักเต็มเต็ม
ดูที่คอยสิตักบ่ตัก ครับ เขาหน่อยพ่อเขา
เรื่องงานไม่ยากจนครับ นี่
เนี่ย
ถามพี่บัวไปว่าไม่ต่อยมวยแกทำอะไรแก
ขายไอติม
บอกว่าแก
ไก่เต็มอ่ะ
อาชีพใหม่
จะก้อนให้ยังครับ
รักเขาไม่ได้
หูกันอยู่
หวานหวานมันๆครับก็บอก
เอาเนี่ยของกูมึงหักก็ใจ
พอคน
เอาคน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 ครับ
เอาคน
นับน้ำน้ำน้ำ
เอารวมมิตรครับ
เอารถไปด้วยก็ใส่เครื่องหมดเลยครับ
เอาใส่เครื่องกันละบัด
เอาเลยเจ๊มึงใจบ่ใจมึงใจบ่ล่ะ มึงไม่ได้บอกกูมึงว่าเอารมมีกูจักได้เลยเหรอมึงจะเอาบ่ล่ะ
เอา
มึงจะเอาอย่างไหน มึงเรื่องมากเหรอวะแจกบ่แดก ไปไกลมึงไปอยู่ขัดหลังเขาเลย สั่งบ่ได้เรื่องเลย มึงก็บอกก่อนมึงเอาเรื่องเม็ดอะไรมึงกูก็ตักให้ดิของใคร
เขาเอานมปังเขา
เออ นี่ของใคร
เอาผมครับรวม
มึงกินแค่นี้นะมึงเรื่องมากหาย ตามใจพ่อค้าไม่เกี่ยวกับตามใจลูกค้า เอาแค่นี้ไปพอ
สี่ก้อนนี่นี่ แม่นผมนับเยอะ
ให้แล้วบ่ให้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันเรื่องของ
เอาไปไปกินไกลๆนู่น พอเอาอะไร
อย่างนี้เหรอ
คนก็หยิบมาเอาอะไรหยิบมา ใส่อะไรใส่ก่อน
ช็อกโกแลต
ใส่เอาเองเดี๋ยวตักให้ กี่ก้อนก็ใส่เลย
หัวขาดจะส่งหายแท้